อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับ วันนี้พาทุกคนไปดู นี่เลยครับ หนังสือวรรณกรรมซีไรต์นะครับอ่าแน่นอนครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ สิบ อันดับหนังสือวรรณกรรมซีไรต์เล่มไหนดีที่สุดนะครับ เล่มไหนน่าอ่านที่สุดในฉบับปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ คราวนี้เมื่อพูดถึงหนังสือซีไรต์แล้วหลายคนมีภาพจำเกี่ยวกับหนังสือประเภทนี้ว่าเป็นหนังสือที่อ่านยาก เนื่องจากหนังสือซีไรต์มักจะแฝงประเด็นต่างๆในสังคมไว้มากมาย เพื่อให้ผู้อ่านต้องขบคิดและก็ตีความ แต่ปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันว่าความอ่านยากเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานซีไรต์ที่ยากจะพบในงานประเภทอื่นๆด้วยความที่นักเขียนแต่ละคนต้องประชันกันด้วยความสามารถทางการสร้างสรรค์ เรื่องราวทำให้งานเขียนแต่ละเรื่องเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ แถมบางเล่มยังเรียกได้ว่าเป็นผลงานอมตะที่ตีพิมพ์ซ้ำนับไม่ถ้วน บางเล่มก็เพิ่งจะตีพิมพ์ออกมาใหม่สดๆร้อนๆ ทั้งปกแข็งปกอ่อนสวยงามทำให้ชาวหนอนหนังสือได้สะสมกัน จึงถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะลองเริ่มอ่านงานซีไรต์ดูครับสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าจะควรเริ่มอ่านจากเล่มไหนดี ในคลิปนี้เราทำการแนะนำ สิบ อันดับหนังสือซีไรต์หรือวรรณกรรมซีไรต์ทั้งนวนิยายเรื่องสั้นหรือกวีนิพนธ์จากนักเขียนชื่อดังหลายท่าน ซึ่งมีความสนใจและควรแก่การอ่านอย่างยิ่ง โอเคครับผม ถ้าหากพร้อมแล้วไปดูในอันดับที่ สิบ หนังสือซีไรต์เรื่องเจ้าหงินเป็นของบินหลาสันกลาคีรี วรรณกรรมเรื่องนี้มีเรื่องราวเหนือจริงที่แฝงแนวคิดสุดสมจริงของเหล่าเจ้าหงิน หนังสือซีไรต์เล่มนี้ได้รวบรวมเรื่องสั้นเบาๆเกี่ยวกับเจ้าหงิน ซึ่งเป็นเรื่องแฟนตาซีเหนือจริง แปด เรื่องที่มีจุดรวมกันที่ทุกตัวละครเอกจะเป็นเจ้าหญิง เล่มนี้อ่านค่อนข้างง่าย เพราะว่าเล่าเรื่องแบบนิทาน แต่เนื้อหาคมคายมากเลยทีเดียวครับ แต่ละเรื่องจะสอดแทรกประเด็นทางสังคมให้ทุกคนได้ฉุกคิด โดยเน้นปัญหาครอบครัวเป็นหลัก ทั้งชีวิตคู่และการหย่าร้าง ถ้าหากใครกำลังสงสัยว่าทำไมต้องสลับเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงด้วย ขอบอกเลยครับ หากอ่านจนจบเล่มจะได้คำตอบแน่นอนครับ ต่อมาในลำดับที่ เก้า วรรณกรรมซีไรต์เรื่องคนแคระเป็นของคุณวิภาสีทอง ซึ่งเป็นหนังสือที่ชวนคุณดำดิ่งลงไปสำรวจความเป็นมนุษย์ในจิตใจสำหรับคนที่ชอบอ่านเรื่องราวความลุ่มลึก หนักหน่วงเล่มนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยครับ โดยคนแคระเป็นเรื่องราวของคนสามคน เรื่องราวของการจับคนแคระมาขังไว้ในกรงและเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เรื่องนี้มีจุดเด่นภาษาเฉพาะตัวค่อนข้างละเอียดยิบเลยนะครับ บรรยายได้เห็นภาพทุกซอกทุกมุมของทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกและก็ภายใน ชวนให้ทุกคนดำดิ่งไปกับเนื้อเรื่องก้นบึ้งอันดำมืดของจิตใจ และความคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อมนุษย์ผ่านสัญญาณต่างๆ จึงค่อนข้างเหมาะกับคนชอบตีความ อ่านจบแล้วอยากพูดคุยให้ความคิดตกตะกอนและไม่แน่ว่าเมื่ออ่านจบแล้ว คุณอาจจะพบบางสิ่งบางอย่างในจิตใจของตัวเองก็ได้นะครับ ลำดับที่ แปด วรรณกรรมซีไรต์เรื่องความน่าจะเป็นของปราบดา หยุน หากคุณได้อ่านเล่มนี้ก็จะสัมผัสได้หลากหลายเรื่องราว ตลกร้ายของชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ผลงานเล่มนี้รวบรวมเรื่องสั้นถึง สิบสาม เรื่องเข้าด้วยกัน มีจุดที่โดดเด่นมากๆ อยู่ที่กลวิธีการเขียนครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้นักเขียนผู้นี้มีชื่อเสียงขึ้นมาก็ว่าได้ โดยกลวิธีของปราบดา ก็คือการเล่าเรื่องได้อย่างสนุกสนาน มีความแตกต่าง และไม่ค่อยพบในการเล่าเรื่องของเรื่องเล่าทั่วไป ส่วนภาษาก็จิกกัดให้ได้แบบแสบๆคันๆเนื้อหาก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ แต่สุดท้ายจะมีหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ผู้อ่านจะตีความครับ ดังนั้นเล่มนี้จึงเหมาะกับคนที่อยากลองของใหม่ รับรองว่าจะพบกับความตลกหลายที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ต่อมาในลำดับที่ เจ็ด วรรณกรรมซีไรต์เรื่องสิงโตนอกคอกของจินดานันท์เหลืองเพียรสมุทรหนังสือเล่มนี้จะว่าในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมของผู้นำนักการเมืองพลเมืองในดินแดนสมมุติ หากใครเคยอ่านนวนิยายวายก็คงคุ้นเคยกับนามปากการอเรือในมหาสมุทรอยู่บ้าง ขอบอกเลยว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นเจ้าของตำแหน่งนักเขียนซีไรต์ที่อายุน้อยที่สุดและสิงโตนอกคอกเล่มนี้ก็เป็นผลงานของเธอนั่นเองครับเล่มนี้รวบรวมเรื่องสั้น แปด เรื่องที่เน้นพูดถึงความดีความชั่ว สิ่งที่พึงกระทำของผู้นำและนักการเมืองในประเทศสมมุติ ที่เมื่ออ่านแล้วทำให้ผู้อ่านอาจจะคุ้นเคยกับประเทศที่ว่าเป็นอย่างดี หากใครสนใจเรื่องราวร่วมสมัยแล้ว เล่มนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับ ลำดับที่ หก วรรณกรรมซีไรต์เรื่องไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตของวีรพรนิติประภา ในบทเด่นเรื่องนี้ก็ได้กล่าวว่าในบางครั้งพวกเราต่างก็เป็นไส้เดือนที่ตาบอดในความสัมพันธ์ อ่า ก็เป็นผลงานของคุณวีรพรเล่มนี้นะครับ เล่ามาถึงมายาคติเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักที่เราถูกสอนให้เชื่อผ่านสิ่งต่างๆในสังคมว่าแท้จริงความรักนั้นขื่นขมและบิดเบี้ยวยิ่งกว่านั้น อีกทั้งในหลายๆครั้งเราก็เป็นเหมือนไส้เดือนที่หลงอยู่ในภาพมายาดังกล่าวเรื่องนี้เล่าผ่านตัวละครหลายตัวที่บังเอิญมีความเกี่ยวโยงกัน แถมยังไม่ได้เล่าเรื่องตามลำดับเวลาอีกด้วย ดังนั้นผู้อ่านอาจจะเกิดความสับสนลำดับเหตุการณ์ในเรื่องได้ แต่การเล่าตัดสลับไปมา นั่นก็เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่เมื่อจับมาเรียงต่อกันแล้ว จะแสดงภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ลำดับที่ ห้า วรรณกรรมซีไรต์เรื่องความสุขของกะทิเป็นของงามพรรณ เวชชาชีวะ วรรณกรรมซีไรต์เรื่องนี้เป็นสำหรับเยาวชนเล่มกระทัดรัดดำเนินเรื่องอย่างเรียบง่ายแต่งดงาม หลายคนอาจจะแปลกใจว่าหนังสือซีไรต์มีวรรณกรรมเยาวชนด้วยหรือ เพราะที่คุ้นเคยอาจเป็นเล่มที่มีเนื้อหาหนักๆกันเสียมากกว่า แต่วรรณกรรมเยาวชนเล่มนี้ก็คว้ารางวัลมาแล้วในปีพ.ศ. ส สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ ความสุขของกะทิเล่มนี้ตีพิมพ์มาร่วม หนึ่งร้อย ครั้งเลยทีเดียว โดยเนื้อหาว่าด้วยเรื่องราวของเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนหนึ่งในสังคมชนบทที่แสนจะสงบสุขห้อมล้อมด้วยคุณตาคุณยายผู้เป็นที่รัก แต่ในใจของเด็กหญิงกลับโหยหาแม่ที่รักยิ่งของเธอ เรื่องราวในเรื่องดำเนินอย่างเรียบง่าย ค่อยๆคลายปมพาผู้อ่านไปสู่คำตอบที่ว่าความสุขคืออะไรในตอนท้าย เหมาะกับการอ่านในช่วงเวลาสั้นๆครับผม อันดับที่สี่ วรรณกรรมซีไรต์เรื่องอสรพิษและเรื่องอื่นๆของแดนอรัญแสงทอง วรรณกรรมเรื่องนี้เป็นผลงานของนักเขียนชั้นครูที่ชวนลุ้นระทึกตลอดเรื่อง อสรพิษและเรื่องอื่นๆ เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องสั้นทั้งสิ้น สิบสอง เรื่องเข้าไว้ด้วยกัน มีเรื่องเอกคือเรื่องอสรพิษที่เล่าถึงเด็กชายในสังคมต่างจังหวัดที่มีความเชื่อในสิ่งลี้ลับอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเรื่องงู และถึงแม้เป็นเรื่องราวของเด็กเหมือนกันแต่ในบรรยากาศและโทนของเรื่องนี้จะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่มีเด็กเป็นตัวเอกอย่างสิ้นเชิง ซึ่งอสรพิษจะเร้าอารมณ์ของผู้อ่านให้ติดตาม แล้วค่อยๆไต่ระดับความเข้มข้นไปจนถึงจุดสูงสุดของเรื่อง เปรียบได้กับภาพยนตร์ดีๆสักเรื่องเลยครับ ส่วนเด็กชายจะเอาตัวรอดอย่างไรกับความเชื่อและสิ่งลี้ลับเหล่านี้ ทุกคนต้องไปติดตามอ่านในเล่มกันให้ได้นะครับต่อมาลำดับที่สาม วรรณกรรมซีไรต์เรื่อง นครคนนอกของพลังเพียงพิรุณ วรรณกรรมเล่มนี้บทกวีเสียดสีชีวิตของคนนอกสังคม ด้วยถ้อยคำอันทรงพลัง สำหรับสายกวีนิพนธ์เราขอแนะนำนครคนนอกเป็นอันดับต้นๆเลยครับ เนื่องจากเป็นงานกวีนิพนธ์ชั้นเยี่ยมภายในเล่มจะหยิบยกเรื่องราวในมุมจากคนชายขอบของสังคมมาฉายเสมือนภาพให้เราดู สำหรับคนที่กลัวว่ากวีนิพนธ์จะอ่านยาก ผมขอบอกไว้เลยครับ ว่าภาษาในเล่มนี้อ่านไม่ยากเลย นักเขียนสื่อความหมายอย่างตรงไปตรงมาด้วยถ้อยคำที่สั้น แต่ทรงพลัง แฝงสัญลักษณ์ชวนให้ผู้อ่านได้ขบคิด และตีความหมายพอประมาณ เหมาะกับการอ่านระหว่างวันที่ชีวิตกำลังเร่งร้อน หรือตอนเย็นวันศุกร์ที่รถติดเป็นอย่างยิ่งเลยครับต่อมาอันดับที่สอง วรรณกรรมซีไรต์เรื่องระหว่างทางกลับบ้านของอังคาร จันทาทิพย์ในเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกวีนิพนธ์ที่เล่าถึงบ้านของผู้คนที่อยู่บนโลกหลากมิติ อย่างใดที่ได้กล่าวไปแล้วว่าสายกวีนิพนธ์จะพลาดผลงานของคุณอังคารไปไม่ได้ เราจึงขอแนะนำกวีนิพนธ์เรื่องระหว่างทางกลับบ้านให้ทุกคนได้รู้จักกันครับในเล่มนี้จะกล่าวถึงบ้านและความรู้สึกโหยหาการกลับบ้านของผู้คนทั่วทุกมุมโลก ซึ่งบ้านในที่นี้หมายถึงสังคม ประเทศรวมไปถึงความตาย ดังที่ตัวนักเขียนให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแค่คอนเซปต์ก็น่าสนใจแล้ว แต่จะน่าสนใจถึงขนาดไหนนั้น ในระหว่างทางกลับบ้านครั้งหน้า ทุกคนต้องลองหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางดูนะครับ แล้วในลำดับสุดท้ายวรรณกรรมซีไรต์ในลำดับที่หนึ่ง คำพิพากษาของชาติกอบจิต ในเรื่องนี้ผลงานอมตะที่ว่าถึงโศกนาฏกรรมของมนุษย์ โดยมนุษย์ด้วยกัน เรื่องคำพิพากษาเป็นผลงานของนักเขียนรางวัลซีไรต์ชื่อดัง ซึ่งเล่มนี้พิมพ์ซ้ำไปแล้วกว่า ห้าสิบ ครั้ง แปลเป็นภาษาต่างประเทศอีก หก ภาษา และได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่องฟัก ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อีกด้วย เนื้อหาเล่าถึงชีวิตของฟัก ผ่านโลงที่ถูกสังคมพิพากษาจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมอันน่าหดหู่ชวนให้ผู้อ่านทุกคนย้อนคิดถึงสังคมของเราที่ตัดสินกันง่ายดายจากความไม่รู้จริง และแม้จะพิมพ์ครั้งแรกเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้ว แต่นวนิยายเรื่องนี้ยังคงสอดคล้องกับสังคมปัจจุบัน เรื่องคำพิพากษานี้จึงเป็นผลงานอมตะที่จะพลาดไม่ได้เลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ สิบ หนังสือวรรณกรรมซีไรต์นะครับอ่าก็จะเห็นได้ว่านะครับหนังสือวรรณกรรมซีไรต์นะครับมีความหลากหลายมากๆเลยครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเนี่ยครับหลายคนเคยอ่านหรือเคยได้ยินได้ผ่านหูมาบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่รู้มาก่อนนะครับ บางทีก็ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์นี้นะครับอ่าซึ่งผมมองว่ามันเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็อีกทั้งจุดประสงค์ของหนังสือวรรณกรรมซีไรต์เนี่ยครับ นั่นก็คือทำให้ผู้อ่านนั้นรู้สึกบันเทิงใจนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีหนังสือสนุกๆรอให้ทุกคนนั้นกลับมาอ่านอยู่นะครับอ่ะโอเคครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ